เอาเลยครับก็สวัสดีด้วยนะครับทุกท่านนะฮะท่านยังรับชม BlackCat Gamer นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ยังมีลมหายใจกันทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้มาพบเกม Minecraft นะครับโอเคก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า Minecraft โหมด Hardcore นะผมต้องขอเลิกเล่นเพียงเท่านี้นะครับซึ่งมันยาวเกินไปนะแล้วมันเหมือนแบบยังไม่ยอมตายสักทีนะครับ โอเคครับก็ช่างมันนะครับเราจะมาสร้างโหมดใหม่เอาชีวิตรอดนะครับ อ่าโอเคนะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะครับโอเคป่ะเคลียร์ อ่า เราสร้างโบสชื่อชื่อผมเองดีกว่า B L A C K T เออแบบหนึ่ง BlackCat Gamer นะครับเป็นโหมด Survival นะครับ โอเคสร้างไปเลย <coughs> อ่ากำลังโหลดด่านใหม่ ตื่นเต้นเหลือเกินได้เล่นได้เล่นเวอร์ชั่นใหม่แบบมีถือสองมือได้นี่คือผมยังไม่เรียนยังไม่เรียนรู้มาเท่าไหร่นะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีการอัปเดตใหม่ ครับในการต่อสู้ใหม่แล้วก็เกี่ยวกับ เอ่ออะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับโอเค นี่คือจุดแรกที่ผมเกิดใช่ไหม ผมยืนอยู่จุดนี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ โอเค ผมจะปุ๊บประดับไว้แถวนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือจุดแรกที่ผมเกิดโอ้โห อ๋อ นี่คือ เปิดมาแล้วครับหน้า achievement เอย อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ crafting นะครับ นี่ผมเกิดที่ไหนวะเนี่ย ผมไม่ชอบเลย biome แบบป่าๆอย่างเงี้ย เออ biome plain ใช่ไหม ไม่รู้นะครับโอเคโหมดเอาชีวิตรอดนี่คือตอนนี้เราต้องตุนหาของก่อนโดยการตัดไม้นะครับ แหม แถวนี้มันทำเลดีไหมเหรอ มันก็โอเคนะเพราะว่ามันก็ รู้สึกโล่งๆนะ จะออกไปสร้างใหม่ ลบใหม่ก็ไม่เอาดีกว่าครับเราเล่นแบบนี้แหละนะครับ นะฮะโอเค โอเคครับมาตัดไม้กัน เอาไม้อะไรดีไม้แดงไม้ไม้โอ๊กแบบธรรมดาแล้วกัน เรียกว่าไม้ไม้อะไรวะ เอ่อโอ๊กวูดเอาเป็นโอ๊กธรรมดาเลยครับโอเค สำหรับเอ่อผมขอบอกก่อนสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังเดินทางกลับบ้านในวันสงกรานต์นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีห้าห้าเก้านะครับวันนี้ก็ผมเล่นนี่ก็เป็นวันที่สิบสามเอ้สิบสี่นะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดหรือยังไงก็ตามนะครับก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ อ่าโอเค ไม่ต้องเล่นแบบหนักเกินไปนะครับเป็นห่วงสุขภาพตัวเองบ้างแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับโอเคครับ อ่าสงกรานต์นี่ไม่ต้องถามเลยว่าผมเล่นไหนไม่ได้เล่นนะครับนอน มันมีที่เที่ยวไหมมันก็มีนะมันก็ ผมอยู่แถวๆไอ้เนี่ยอะไรนะ เออจะบอกดีไหมก็ไม่บอกดีกว่าครับ มันมีที่เที่ยวเยอะนะแต่ผมขี้เกียจไปนะครับเมื่อกี้นี้เพื่อนผมก็ชวนมาให้ผมไปเล่นสงกรานต์นะครับ ผมบอกไม่ไปอะขี้เกียจ โอเค เออ ใน Minecraft เวอร์ชันนี้เห็นว่ามันมันมีปีกด้วยไหมเหรอ เขาบอกว่าต้องเอ่อปราบ Ender Dragon ก่อนนะฮะได้ก่อนเสร็จแล้วก็ เออเข้าประตูไปไปอะไรเหมือนเหมือนโลกอะไรทั้งโลกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเจอปราสาทอะไรใหม่ๆนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันชื่ออะไร เราจะสร้างแบบไหนดี เดี๋ยวก่อนแรกเราต้องมาแตกก่อน ทำของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ ทำมาเยอะๆก่อนนะครับอันดับแรก เดี๋ยวผมจะ <coughs> โอเค crafting แปะ เราต้องตัดเอ่อเดี๋ยวเราไออันดับแรกเราได้แค่ไม้ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรนะวางตรงนี้แล้วกัน วางชั่วคราว อ่าโอเคครับ เตรียมดาบไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกอะไรอย่างนี้มา คราฟให้ครบทุกอย่างเลยแล้วกัน ขวานด้วยนะครับบางทีเผื่อเผื่อตัดอะไรอย่างนี้อ่า มาขุดก่อนเลย เอาไปทำเป็น pickaxe เหล็กก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะ อ่าเยี่ยมมาก ปึ๊บ ปึ๊บขอบคุณครับ เยี่ยมปะ แล้วก็อัพเลย ขี้เกียจไหมอัพที่อื่นนะครับมันไกลโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับก่อนขอคืน ไม่มีข้าวกินน่ะอาจจะมีเสียงพัดลมแทรกเข้ามาต้องขออภัยนะเพราะว่า อากาศหนาวมากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อากาศร้อนมากชิบหายอากาศหนาว ได้ไง ในเวอร์ชันนี้อัปเดตในเนื้อกระต่ายด้วยใช่ไหมเห็นว่ามันเนื้อกระต่ายแดกได้นะ จริงหรือไม่ อยากเจอกระต่ายจัง แกะจ๋า โอ้โหแกะมันมีน้อยอ่ะไม่อยากจะฆ่ามันเลย เสียดายอ่ะ อืม แกะแกะแกะจ๋า โอ้โหหิวก็หิวไม่มีเนื้อ <coughs> โอเค ช่างมัน แกะก็แกะวะแดกก่อน ได้ไหมแกะ จะกินแกะก็กระไรอยู่เนี่ย สงสารมันนะไม่อยากทำมัน ตอนนี้แล้วกันนะปลูกข้าวนะครับ ทำนาไป โอ้โหแม่งชีวิตแม่งลำบากเหลือเกิน โอ้ย ข้าวดีกว่าจะได้แดกก็คืออีกนานนะครับ อ๋อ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  ถามว่า ลำบากไหมนะครับ ก็ไม่น่าจะลำบากเท่าไหร่นะครับ <coughs> ขอขออภัยครับ แต่ตอนนี้คือตัวละครเราแม่ง จะตายอะดิ ดูดิ เหลือสองขีดแล้วอ่ะ อันนี้โหมดธรรมดานะเนี่ย ทำไงดี ต่อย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  ต่อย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  อือหืออือหือ ไม่มีเนื้อวัวเลยเลย ขอวัวหน่อย ได้ไหมคนมันหิวง่ายจังวะ หรือมันอัปเดตอะไรมาผิดปกติว่าว่ามันเลยหิวง่ายเหลือเกิน วัว อยู่ไหน หาวัวไม่เจอวะ โอ้โหตอนนี้ กลัวมืดมากแล้วซอมบี้เขาว่า skeleton นี่เข้าสู่โหมดโหดกว่าเดิมไหมเนี่ย เดี๋ยวขอผมขอเดินไปหาวัววัวก่อน มันมันหายากจังวะ <coughs> แล้วดูดิเลือด เหลือแค่เนี้ย ตายแล้ว แถบนี้ต้นไม้เยอะมาก โอ้อาศัยแกะหน่อยแล้วกันนะแกะฉันขอโทษแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย เวอร์ชันมีอัปเกรดมาแบบ มีมันตีเร็วขึ้นกว่าเดิมเหรอ เฮ้ย ผมว่ามีตายแน่เลยวะ มีดมันตีเร็วกว่าเดิม สุดยอดอ่ะ ถ้ากดค้างครับปุ๊บมันจะฟันปุ๊บโอ้โหกดค้างมันจะฟันอย่างนี้ ถ้ากดแบบนี้เป็นรัวปุ๊บกดค้าง เฮ้ยไปไหนแล้ว โอเค ผมขอกินประชันชีวิตก่อน ไม่ไหววะ ตายแล้วกู แกฉันขอโทษ โอเคมุมมองไม่รู้ว่าทุกท่านทุกท่านจะเห็นแบบยังไงโอเคอุ๊บปั๊บโอเคเยี่ยม ขอบคุณครับสำหรับเนื้อ เราทำเตียงนอนได้แล้วไม่ใช่เหรอโอเคครับเดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังตอนนี้แกะฉันขอโทษนะ แต่ไม่ตั้งใจ ตายซะไอ้หนู ขอเนื้อเท่านั้นเอง โอเคขอบคุณ ขอเนื้อชีวิตรอดก่อน <coughs> เดี๋ยวผมจะมาปลูกมาปลูกไอ้นี่กินไอ้ อ่าไอ้นั่นนะครับไอ้อะไรนะ เฮ้ยไปไหน นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดไม้หน่อย เขาบอกขวานนี่ damage แรงกว่าไอ้ ไอ้นั่นไม่ใช่เหรออะไรนะดาบไม่เหรอเขาบอกงี้ จริงหรือไม่นะ มันตรวจสอบ damage ได้ไหมเนี่ย Attack เจ็ด เฮ้ยมันแรงจริงๆนะเว้ยนี่ Attack แค่สี่เองนะครับขนาดขวานไม้นะเว้ย ระยะเวลาพังใกล้พังเลยเนี่ย เอ้ยมันแรงว่ะเดี๋ยวลองดูดิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหแรงจริงๆ สองที่ตาย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ทำไมมันฟันแล้วไม่เห็นมีดวะ ไม่เห็นด่าไม่เห็นอะไรวะ เออแปลกดีอะ โอเคช่างมันนะ มันอัปเดตมาใหม่ก็ปล่อยมันไปนะ โอเคตอนนี้ก็ จัดไม้หน่อย เรายังไม่ค่อยมีทรัพยากรเท่าไหร่นะผมผมบอกก่อนเลยว่าทรัพยากรของผมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยังขาดแคลนอยู่ อ่ากี่นาทีแล้วสิบนาทีแล้วนะโอเคครับไม่เป็นไร ปึ๊บ มา กลัวพวก creeper creeper มันโหดเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เขาบอกว่างานนี้ได้เจอของดีอย่างแน่นอนนะครับ ไอ้ส่วนพวกธนูนี่เพราะว่า มันมีอะไรพิเศษด้วยนะฮะธนู มันมีน้ำยา buff อะไร ดีๆให้ด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้สงสัยคงจะเป็นช่วงหลังๆนะที่ผมจะได้ทำมันนะเพราะว่า อันดับแรกสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ เราอาจจะต้องรีบไป <coughs> ไปพิชิตนรกก่อนนะไปเอา เบสเบสหรือบีเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะฮะเป็นแท่งไฟนะครับ ผมมาทำที่ปรุงยาก่อน เอาไปทำอะไรวะที่ปรุงยาเออคิดก่อนดิเอามาทำไม เดี๋ยว เดี๋ยวจ้า มันมืดมันมืดมาก มันเริ่มมืดแล้วท้องฟ้าตะวันตกดิน อุ๊บโดดน้ำ แล้วพวกนี้เดี๋ยวปลูกแถวๆไหนดีวะ เรายังไม่ทำเลย เออเออในส่วนของเดี๋ยวนะในส่วนของพวก ไอ้พวกครับไอ้อย่างเงี้ย มันมีมันมันมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างพิเศษครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ก็คือ <coughs> ถ้าเราคลิกขวาเห็นไหมคลิกขวานะครับอ่าย้ำนะครับคลิกขวา มันจะปรับเป็นพื้นอย่างนี้ได้เลยนะ เนี่ยดูดิ เท่เออมันดีนะเว้ยมันเหมือนแบบ เราได้เดินอะไรแถวๆแบบทำแบบทำทางเดิน สั้นๆแบบสวยๆได้อะไรเงี้ย เออถือว่าโอเคนะแต่ถ้าคลิกซ้ายมันก็เหมือน เออ มันก็ขุดดินเร็วปกตินะฮะโอเค แต่ตอนนี้มันไม่ปกติเช่นเคยแล้วครับ แม่งมืดแล้ว <laughs> เราจะไม่มีที่อยู่เลยอ่ะ โอ้โห จะมองเห็นกันไหมเนี่ยโอเควีโอ อะไรเอาเจ็ดสิบพอนะครับกลัวทุก กลัวกันมองกันไม่เห็นนะเด็ ปุ๊บปุ๊บฉันขอโทษอึ๊บ อึ๊บโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> คอแม่งเริ่มแห้งแล้วตอนนี้ แล้วประติมากรรมอะไรวะนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวหาที่หลบก่อนตอนนี้ไม่มีที่หลบเลย ที่หลบเจ้าอยู่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเตะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาขวานพังที่ผาแล้วเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโอ้โหเฮ้ย ฆ่าแมงมุมได้กระดูกด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่นี่ครับนึกว่า เป็นการฆ่า monster ครั้งแรกเหรอ เดี๋ยว ทำไม creeper ตัวมันเล็ก ผิดปกติแล้ว ทำไมเล่าอย่าดูหลังด้วย ฮะ อึ๊บอือหือพังหมด pickaxe เหาะหน้าได้ไหม ฮะ อันตรายว่ะ จะตายแล้ว อย่าตายตอนนี้เดี๋ยว <laughs> ผมขอไอ้เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้เก็บเดี๋ยวผมขอขุดอะไรบางอย่างหน่อยนะได้ไหม เดี๋ยวหาทางขุดไม่ได้เลย จะขุดตรงไหนดี โอ้โหซอมบี้มึงอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ตายแล้วยกมือมาแต่ไกลเลยนะเพื่อน อึบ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  อึบโอ้ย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  โอ้ยสิเออชิบหาย อืมเดี๋ยวนะ ผมจะทำอะไรวะลืมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่นี่นี่เออจะทำไอ้นี่ที่ขุดดินลืม เสียงนกที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอไปขุดหินก่อน ให้ครบไอ้นี่จะทำเป็นอะไรนะเตาเตาไอ้ เราเรียกว่าอะไรวะเตาอ่ะนะครับเรียกว่าเตาแล้วกัน <laughs> จำชื่อไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บขอบคุณครับติบอ่าอย่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับรีบค่อยๆรีบค่อยๆไปนะ โอ้เดินช้ามากชิบหายแล้ว ดูดูนั่น เดี๋ยว ถือดาบโอ้โหชี้ฟ้ามาเลย เดี๋ยวดิเพื่อนกูจะตายแล้ว เดี๋ยวดิเพื่อนกูไม่ยอมตายเพียงเท่านี้หรอกนะ เอ้ยโอ้ยโอ้โห damage จากดาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ซื่อบื้อไว้ซอมบี้เดี๋ยวมันเก่งครับมันเก่งขึ้นกว่าเดิม โอเค โอ้ย ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวขอทำแบบรีบๆทำเลยฟอร์แนนน่ะใช่ไหม น่าจะใช่มั้งดิเอ้ยตกใจโห ตอนนี้ประสงประสาทหลอนหมด เดี๋ยวนะ เอานี่ไปเผา ได้ไหมแล้วก็เผาเนื้อ โอเค เออสิ่งที่สำคัญคือเนื้อซอมบี้นะผมขอบอกก่อนเลยว่าเนื้อ เนื้อซอมบี้มันก็เผาได้นะ เห็นไหม โอเคอย่าอย่าดูอย่าดู ได้ป่าวะอ้าว <gasps> ไม่ได้เลย อะไรวะนึกว่าได้เห็นใครก็บอกผมมาว่าเนื้อซอมบี้เผาได้มันเห็นไม่เห็นจะเผาได้เลย ใครบอกผมมาเนี่ยฮึ เบียกิน กินโชว์เลย เออ อืมอืม ไม่พออีก โอเคผมจะทำ เอาไงดีวะ มันอ่าอย่านะ จะทำแปลงข้าวชั่วคราวนะครับผมจะทำแถวไหนดี ก่อนอื่นผมต้อง ถลายดินก่อน <laughs> ทลายดินก่อน ปึ๊บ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 สิบสองก้อนไม่น่าจะพอหรอก อ่า เดี๋ยวถ้าไอ้นี่ก่อนนะครับทำลายดินหน่อย โอเคพอแล้วเดี๋ยวทำแปลงข้าวชั่วคราวก่อน ทำตรงนี้แหละปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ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  อุ้ย อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี หนึ่งขอบคุณครับโอ้โหได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอีกหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผม <laughs> จัดการเรื่องแปลงข้าวแถวนี้สักแป๊บดึงนะฮะ อาจจะมีเสียงเมาส์นะฮะดังหน่อยต้องขออภัยนะฮะ ตัดออกโอเคจะได้แบบ ไอ้นี่นะพอดีโอเคทางเดิน เราต้องมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปรับหน้าดินจ้าขอบคุณครับ อันนี้ถ้าโจมตีจะได้เท่าไหร่โอ้โหแอคแท็กแค่หนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ มาโรยมาเล็กกันเลย ตึ๊บตึ๊บตื้อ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 อ่าหมด หมดก็ไถใหม่ดอกไม้เสียดายดอกไม้เหลือเกิน หมดเร็วอะนะครับไม้แบบไอ้นี่มันหมดเร็วนะโอเคจะได้สว่างหน่อย ดอกไม้โอ้โหเสียดายของ <coughs> โอเค อ่าเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเค อันนี้คือทำแปลงชั่วคราวนะครับไม่ใช่หรอก ถ้ากด คิว ทิ้งของไม่ได้แล้วเหรอ แบบว่า ทำไมก็มันยังกด คิว ทิ้งของได้เลย เดี๋ยวนี้มันกดทิ้งไม่ได้แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ มันกดทิ้งแบบอย่างนี้แล้วเหรอ โอเค ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลารอนะครับ ในคืนแรกนะก็ผ่านไปนะ ในเรื่องของการสร้างบ้านนี่คือผมยัง <coughs> ผมยังไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่า มันยังไม่อยู่ในความคิดตอนนี้ ตอนนี้คือต้องการเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนนะครับ โดยการ หาของให้เรื่องของกินนี่คือสำคัญนะครับ เพราะว่ามันต้องมีของกิน ในการสร้างบ้านก็คือเดี๋ยวเอาแบบโหลๆไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ สร้างบ้านโหลๆ สร้างแม่งในเนี้ยนะ นะครับ ในเนี้ยแหละโหลๆดี โอเคเยี่ยม เดี๋ยวค่อยขนของกลับมานะครับ ถามว่าอยากเจอมันมืดไหม มองเห็นไหม ผมไม่ทราบนะว่าทุกคนมองเห็นเปล่า ถ้ามองไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อยากพูดไปเรื่อยๆนะ เอาสักลึกๆประมาณไหน ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ปึ๊บ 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 โอ้โห มันมืดมากอะ มันมองไม่เห็นนะเนี่ย กลัวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นด้วยดินะครับ ผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบมืดๆเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวทุกคนจะมองไม่เห็น นะครับ อืม โอเค โอเคครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นประตูเหรอ โอเค อุดก็ได้วะ เช้าแล้ว โอ้โห <coughs> ขอบคุณพระเจ้า โตเร็วๆนะ Enderman เดี๋ยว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 ค่อยๆมองขามัน เฮ้ย นั่นไง มันยืน มันยืนอยู่ตรงนั้นนะ โอเค อ่า ได้เนื้อมา โอ้ โล่ง กิน กินเพื่ออยู่ โอเค เดี๋ยวผมขอทุบไอ้ เอาขวานพังเหรอ ตายแล้ว ขวานพังเฉย ขอทุบของก่อน ย้ายของกลับบ้าน อันนี้เป็นแปลงชั่วคราวนะ ไม่ใช่แบบแปลง <laughs> แปลงถาวรเลย อะไรอย่างนี้ครับ แต่คือข้าวนี่ผมจะทำไหม ผมว่าผมก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะทำฟาร์มข้าวหรือเปล่านะ เพราะว่า <coughs> ผมยังไม่ค่อยสนใจทำเรื่องพันธุ์ดีนะ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องอยู่ในช่วง ตุนนะครับ ไอ้ไม้นี่มันเผาเป็นฐานได้ป่าวะ ฮะ มันเผาเป็นฐานได้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรอดูครับ จะทำท็อตไงเรื่องเรื่อง เดี๋ยวนะ ประตูมันไม่ได้ตั้งเยอะมันได้มาตั้งสามอัน โอเคครับขอบคุณครับสำหรับท็อตนะ อันนี้คือท็อตมือแรกของผมเองนะครับ ปุ๊บเยี่ยมปุ๊บติดไว้เลย แปะไว้โอเค ทำประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ แปะเยี่ยมมาก เสียงเปิดประตูมันเปลี่ยนเปลี่ยนไป <laughs> แล้วก็ทำเตียงนอนอย่างที่สอง โอ้โหแม่เจ้าแป๊บๆมันครบเซตเลยเหรอ หลับไม่ได้ครับตอนนี้โอเค อยู่ชั่วคราวไปก่อนนะครับในบ้านกันดาร นะครับอ่ะ โอเคครับนี่คือการเปิดตัว เปิดตัวในบ้านกันดาร โคตรกันดารเลยบ้าน ชิบหายเหมาะกับแมลงอยู่ทุย อ่ะ เกมนี้มีตะขาบป่าวะเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยถูกโฉลกกับตะขาบเท่าไหร่นะแม่งชอบต่อยผมตลอด เดี๋ยวเปิดประตูแม่ง <laughs> แม่งหลอนนะปึกปึก อันนี้เปิดกำแพงได้ไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวผม เออประตูนี่คือเอาไงดี เสียดายของงั้นทำกล่องไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอนาคตมันก็ต้องใช้ดีครับกล่อง นะ โอเค กล่องไว้ไหนดี เอ่อไว้บนนี้แม่งเลยนะครับโอเค เก็บไม้ไปเก็บไอ้ของที่แบบ ยัง <coughs> ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ไปนะครับโอเคไปละ โอเคผมจะปิดคลิปเลยก็ได้นะตอนนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเดินดูอะไรแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จีจ้าจ้ามาต่อยกันดีกว่าไอ้หนู ตื้อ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 อันนี้ตะกินที่ผมทำเองนะครับโอ้โหนั่งทำโคตรนาน ไม่นานเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคครับมันก็ไม่สวยเท่าไหร่โยโฮ อ่าหวัดดีอันนี้ไม่ใช่หน้าผมนะหน้าผมมันอยู่นี่อันนี้หล่อปะ นี่ครับ BlackCat Gamer เป็นแมวน้อยนะครับเห็นว่ามีแมวด้วยผมชอบแมวสีดำนะครับหูแมว เป็นไงครับหวัดดีครับผมอ่าน่ารัก เอ้ย โอ้โหโปรดปานเดี๋ยวต้องทำเก็บไปก่อนนะครับไอ้นั่นอะ ไอ้ชูก้านะครับต้นอ้อยใช่ไหมเห็นเขาว่ากันแล้วทำไมมันหิวง่ายจัง ไม่เป็นไรครับยังมีเนื้ออยู่นะครับเราไม่ฆ่าสัตว์แต่มันเราพอแล้วครับสำหรับการฆ่าสัตว์ครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยว ไอ้ที่นี่มันสุดยอด นี่คือทาน ของโปรด ที่รอมานาน ทานจ้า โอ้โห ถ่านเกมนี้มันจะหาง่ายเหมือนเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย พังเหรอ ไม่น่าไม่น่าจะขุดอ่ะขุดได้ไว้ขุดได้ โอเคยังดีอยู่ แต่แต่เหล็กมันขุดไปได้นะครับ เจอเหล็กก้อนหนึ่งเสียดายมาก เอาถ่านไปก่อนตอนนี้ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  เดี๋ยวขอ <coughs> อย่าเอ้ยไม่ใช่อย่าขอนี่หน่อย ปากินไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูขอเพลงสักหน่อย คือว่าผมจะใส่ส่วนใหญ่ผมจะใส่เพลงไว้ใน ในไอ้นั่นครับไมอาเวลาตัดต่อใช่ไหมผมชอบเอาเอาเพลงมาใส่ใช่ไหม ผมทีนี้ผมจะตัดต่อแล้วขี้เกียจใส่เพลงนะครับแม่งเสียเวลาก็เลยแบบโอเคเอาเพลงในเกมเนี่ยแหละนะครับ ดีที่สุดนะครับไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมาย ขอนะ เดี๋ยวขอเดินดูสำรวจเล่นๆหน่อยนะครับแถวนี้ รู้สึกว่าจะเป็นไบโอมป่าอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะทำไมชีวิตเกิดมาเจอแต่ป่าวะเนี่ยไม่เคยเลยบอกเลยครับ Minecraft ทุก ที่ผมเคยเล่นมาทั้งชีวิตผมเนี่ยไม่เคยเกิดในไบโอมที่แบบโอเคกว่านี้นะฮะ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมสร้างด่านเล่นๆนะเหมือนคล้ายๆเหมือนสร้างมาทดลองเล่นๆคล้ายๆเหมือนมาบินเล่นอะไรประมาณนั้นนะ มันก็โอเคอยู่ในมันก็ยังได้อยู่นะครับมันก็แบบไปเกิดในไบโอมหิมะเฉยเลยมันโชคดีมากนะฮะ เออ เดินช้าจังเลยงั้นเดี๋ยวผมขอ game mode แม่งเลย นะครับไม่ได้โกงนะ ขี้เกียจบิน เอากดผิดอีกโอ้ย เอาลืมเปิดนะ เอาแป๊บนึงนะ ลืมเปิดครับแหม โอเค บินไปแล้วชิบหายขี้เกียจเดินไม่ใช่หรอกที่ผมบินเพราะอะไรวะ ผมจะมาต่อยนี่ออกอะไรก็ไม่รู้โอเคครับ โอเค โกงครั้งนี้ครั้งเดียวนั่นแหละครับไม่มีโกงต่อไปแล้ว <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ต้องผมต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกมนี้เอ่อไม่ใช่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดติดใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยว เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมใต้คอมันมันผมยังวาดไม่หมดแน่เลยใต้คอไม่สวยเลยโอเคเดี๋ยวผมไปวาดตะกินใหม่ให้ใต้คอเป็นสีแดงนะครับเป็นผ้าพันคอนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย